สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนค่ะวันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆค่ะกับน้องครีมเสรีไทยรถสวยค่ะพี่ๆค่ะวันนี้น้องครีมก็จะพาทุกๆท่านเนี่ยมารีวิวรถกันอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆค่ะวันนี้บอกได้เลยใครที่กำลังตามหากระบะแคบยกสูงค่ะวันนี้น้องครีมจัดมาให้แล้วค่ะพี่ๆค่ะกับเจ้าคันนี้เลย Toyota Revo smartcab ค่ะพี่ๆค่ะคันนี้บอกได้เลยว่าได้เป็นตัวยกสูงมาแล้วเรียบร้อยเลยสำหรับคันนี้ค่ะพี่ๆคะได้ปี 2022 มาสีเทาดำราคาแค่ 59,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆคะคันนี้ราคาแค่ 59,000 บาทเท่านั้นปี 2022 ไมล์แค่ 46,000 กิโลเท่านั้นค่ะพี่ๆคะคันนี้ได้ฟังก์ชันอะไรมาบ้างเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะพี่ๆคะสำหรับคันนี้ค่ะพี่ๆคะโฉมหน้าจะได้มาเป็นโฉมหน้าหมูป่าแบบนี้เลยได้เป็นโฉมหน้าใหม่ของ Toyota มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆคะกระจังหน้าโครเมียมโลโก้โครเมียมสวยใสไร้สนิมกันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวดวงไฟต่างๆ บอกได้เลยว่าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาด้วยนี่ คันนี้ได้ไฟโปรเจคเตอร์มาด้วยค่ะพี่ๆค่ะนอกจากนี้แล้วยังมีในส่วนของตัวแบบความแซม LED มาให้เนาะสวยมากๆเลยสำหรับคันนี้ปีใหม่ด้วยปี 2022 ด้วยแล้วได้เป็นตัวแคบยกสูงเลยพี่ๆค่ะมาดูด้านข้างดีกว่าในส่วนของซุ้มโป่งล้อต่างๆมีมาให้ แล้วเขาแบบมีความตกแต่งสีแดงมาให้เนาะพี่ๆค่ะบอกได้เลยสวยลงตัวมากๆตัดกับสีเทาดำเนาะในส่วนของแม็กค่ะพี่ๆค่ะคันนี้ได้เป็นแม็กแท้แม็กเดิมจากโตโยต้าเลย แม็กแท้แม็กเดิมจากโตโยต้าจัดมาให้แล้วค่ะพี่ๆคะนอกจากนี้แล้วเสรีไทยยังเปลี่ยนยางให้ใหม่เลยทั้ง4เส้นค่ะพี่คะเสรีไทยเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4เส้นไม่ว่าจะเป็นยางคู่หน้าคู่หลังบอกได้เลยเสรีไทยจัดหนักจัดเต็มมาให้แล้วค่ะพี่ๆคะมาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่าบันไดโค้งบันไดข้างบอกได้เลยว่าสภาพสวยใหม่มากๆค่ะพี่คะมีโลโก้ Hilux Revo ให้เรียบร้อยเนาะ นี่กระจกก็มีความแบบเป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆค่ะในส่วนของคิ้วกันทรงกันสาดบอกได้เลยว่าเป็นคิ้วกันสาดใหม่ด้วยนี่ของแท้จาก Revo เลย สำหรับคันนี้ค่ะพี่ๆค่ะตัวกระจกของเขาค่ะเป็นกระจกแท้กระจกเดิมจากโตโยต้าเลยมีตราปั๊มมีโลโก้ปั๊มให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ค่ะพี่ๆค่ะรถของเราไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะรับประกันให้ด้วยนะเครื่องยนต์และเกียร์2 ปีหรือ 10,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนให้ด้วยค่ะพี่ๆค่ะบอกได้เลยคุ้มมากๆสำหรับใครที่กำลังมองหาเจ้ากระบะแคบยกสูงเนาะพี่คะนี่ตัวนี้เป็นตัว prerunner เนาะนี่ อ่ะดูได้เลยค่ะพี่ๆค่ะบอกได้เลยว่าใหม่มากๆเลยเพราะรถคนเสรีไทยไม่สวยจริงไม่ดีจริงไม่มีคุณภาพจริงรถคนเสรีไทยไม่ขายค่ะพี่ๆค่ะเสรีไทยเน้นขายรถสวยรถดีรถมีคุณภาพเท่านั้นค่ะพี่ มาดูในส่วนของดวงไฟท้ายบอกได้เลยว่าเป็นไฟโฉมใหม่ของโตโยต้ามาด้วยค่ะพี่ๆค่ะสำหรับเจ้าคันนี้ ไฟจะได้มาเป็นความแบบไฟเลข 3 แบบนี้เลยพี่ๆค่ะคันนี้ได้เป็นไฟเลข 3 มาแบบนี้เลยสวยมากๆค่ะพี่ๆค่ะแล้วดวงไฟสวยใสไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีขีดข่วนกันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆค่ะหรือว่าจะเป็นในส่วนของ โลโก้ไฮลง Hilux Revo ต่างๆบอกได้เลยว่าเป็นโครเมียมไม่มีสนิมสวยใหม่มากๆค่ะพี่ขาไฟทงไฟท้ายไฟเบรกบอกได้เลยว่าติดทุกดวงแน่นอนเนาะพี่ๆจ๋าแล้วที่สำคัญคันนี้ค่ะพี่ๆคะด้านหลังเขายังมีในส่วนของตัวกล้องมองหลังมาให้ด้วยนี่คันนี้มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวกันชนหลังเนาะคันนี้เขาก็จัดมาให้แล้วค่ะพี่ๆคะบอกได้เลยว่าออปชั่นครบจัดเต็มแน่นอนค่ะพี่ๆคะมาดูในส่วนของท้ายกระบะบอกได้เลยว่าเป็นแม็กไลเนอร์เดิมแม็กไลเนอร์แท้จากโตโยต้าเลยแล้วคือสภาพสวยใหม่มากๆเหมือนไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนเลยพี่ๆคะสภาพก็คือใหม่มากๆเลยแล้วได้แม็กไลเนอร์สภาพนี้ไปเลยค่ะพี่ๆคะให้ดูใกล้ๆเลยคือไม่มีร่องรอยของการใช้งานเลย มาเปิดให้ดูด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะพี่ๆคะสำหรับเจ้าคันนี้บอกได้เลยว่าด้านนอกว่าสวยแล้วพี่ๆต้องดูด้านในค่ะพี่ๆคะด้านในสวยยิ่งกว่าไปอีกค่ะพี่คะนี่สามารถเปิดเข็บได้90 องศากันเลยทีเดียว มาดูหัวนน็อตกันก่อนเลยดีกว่าค่ะพี่ๆคะบอกได้เลยว่าเป็นของแท้ของเดิมแน่นอนน็อตไม่มีการถอดเปลี่ยนไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆเลยพี่ๆคะไม่มีการถอดเปลี่ยนแน่นอนแล้วตรงแคบด้านหลังค่ะพี่ๆคะเขายังมีในส่วนของตัวลำโพงให้หรือว่าช่องเก็บของใส่แก้วนงแก้วน้ำเนาะ สำหรับคันนี้ค่ะพี่ๆคะให้ดูแคปด้านหลังกันก่อนเลยบอกได้เลยว่าได้มาแบบกว้างขวางมากๆเลยพี่ๆคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่แบบชอบความกว้างของรถกระบะเนาะคันนี้บอกได้เลยตอบโจทย์มากๆค่ะพี่ๆคะด้านหลังกว้างขวางมากๆเลยนอกจากนี้ค่ะพี่ๆคะเบาะยังได้มาเป็นเบาะหนังแล้วคือเป็นเบาะหนังที่แบบนุ่มๆมาพี่ๆคะด้านล่างเขาก็จะใส่แบบเป็นตัว ผ้านุ่มๆมาให้เนาะพี่ๆคะแล้วพนักพิงหลังค่ะพี่ๆคะเขาก็จะมีความแบบเป็นผ้ามาให้เนาะพี่ๆคะบอกได้เลยว่านั่งสบายมากๆเลยสำหรับเจ้าคันนี้มีตัวกระจกต่างๆมาให้เนาะหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวสายบงสายเบลก็คือสามารถใช้งานได้จริงนะพี่จ๋าอ่ะให้ดูเลยนี่สายบงสายเบลต่างๆใช้งานได้จริงทุกจุดทุกตำแหน่งกันเลย ในส่วนของพรมเขาก็มีมาให้เนาะพี่ๆจ๋าสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะพี่ๆค่ะเป็นนี่มีโลโก้โตโยต้ามาให้เนาะในส่วนของตัวแบบด้านข้างค่ะพี่ๆค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวแบบปุ่มปรับต่างๆบอกได้เลยคันนี้ปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะ คันนี้เขาปรับไฟฟ้ามาให้หมดแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าอ่ะเราพามาดูด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะพี่ เราพามาดูด้านในกันบ้างดีกว่าสำหรับเจ้าคันนี้บอกได้เลยว่าโอ้โห ด้านในนะคะพี่คะได้เป็นเกียร์ manual มาเนาะ ได้เป็นเกียร์ manual มาค่ะพี่คะได้เป็นเกียร์ manual 6 speed มาแบบนี้เลย อ่ะมาสตาร์ทรถให้ดูกันเลยค่ะพี่ๆคะบอกได้เลยว่าแอร์เย็นฉ่ำมากๆเลยขออนุญาตเบาแอร์นิดหนึ่งนะพี่จ๋าเพราะแอร์เย็นเกินไปมากนี่ค่ะพี่ๆคะบอกได้เลยว่าคันนี้มาพร้อมเลขไมล์น้อยมากๆเลยเลขไมล์คันนี้น้อยมากๆเลยค่ะพี่ๆคะแล้วเขายังมีในส่วนของตัวหน้าจอบอกอุณหภูมิภายนอกด้วยนะพี่คะเขาแบบโอ้โหบอกได้เลยว่าทำมาหรูมากๆเลยสำหรับเจ้าคันนี้เนาะเขามีตัวแบบบอกอุณหภูมิภายนอก มีแบบตัว setting ตั้งค่าต่างๆการ reset ต่างๆเนาะพี่ๆคะแล้วคันนี้พวงมาลัยค่ะพี่ๆคะได้มาเป็นพวงมาลัย multifunction สามารถรับสายวางสายได้จากปุ่มนี้เลยค่ะพี่ๆคะนอกจากนี้แล้วค่ะพี่คะคันนี้เขายังมีในส่วนของตัวคำสั่งเสียงมาให้ด้วยมีคำสั่งเสียงมาให้ไม่พอค่ะพี่ๆคะบอกได้เลยว่าสามารถแบบโอ้โหใช้ซ้ายขวาหน้าหลังคันนี้นี่ก็คือแบบมีตัว cruise control ด้วยเนาะพี่ๆคะนี่สามารถเลื่อนจากหน้าจอตรงนี้ได้เลยเลื่อนจากพวงมาลัยได้เลยนะคะพี่คะแล้วคือหน้าปัดเขาแบบนี่อ่ะดูเลย คือเป็นรถที่แบบดีมากๆเลยค่ะพี่ๆคะแล้วมีการตั้งค่าต่างๆตั้งค่าได้จากหน้าปัดรถเลยพี่ๆคะไม่ต้องใช้หน้าจอเลยบอกได้เลยสำหรับใครที่กำลังขับรถอยู่นะพี่ๆคะแล้วกลัวแบบหลุดโฟกัสบอกได้เลยสามารถปรับจากหน้าปัดรถได้เลยค่ะพี่ๆคะแล้วคันนี้ค่ะพี่คะเขายังได้มาในส่วนของตัวแบบหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่มาให้แบบนี้เลยนี่หน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่แบบนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ค่ะพี่ๆคะเชื่อมต่อ USB ต่างๆนี่สามารถทำได้หมดเลยเนาะพี่ๆคะแล้วเขาก็ยังมีแอร์แบ็กมาให้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับคันนี้แอร์แบ็กด้านหน้าก็มีมาให้เนาะในส่วนของคอนโทรลหน้าค่ะพี่ๆค่ะจะได้มาเป็นสีดำตัดด้วยโครเมียมแบบนี้เลยจะได้มาเป็นสีดำแบบคาดโครเมียมมาให้เพดานก็คือเรียกได้ว่าสวยใสไร้รอยยันรอยเจิมกันเลยทีเดียวค่ะพี่คะดวงไฟต่างๆบอกได้เลยว่าติดทุกดวงแน่นอนนี่ คือใหม่แบบนี้เลยพี่ๆใหม่แบบนี้กล้ารับประกันเลยพี่ๆคะไม่ดีจริงน้องครีมไม่กล้ารับประกันแน่นอนค่ะพี่ๆคะแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะของรถของเราเนี่ยยังมีการตรวจโครงสร้างภายนอกภายในให้ถึง274จุดกันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆคะมีการตรวจจากบริษัทนอกด้วยจากบริษัททีเชอร์ค่ะพี่ๆคะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่ารถของเราเนี่ยไม่ผ่านการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนค่ะพี่ๆคะพี่ๆซื้อไปแล้วตรวจเจอว่ารถของเราเนี่ยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำค่ะพี่ๆคะเรารับซื้อคืน 100% เลย รับซื้อคืน 100% แน่นอนค่ะพี่ๆค่ะนอกจากนี้แล้วยังมีของแถมให้อีกเยอะแยะมากมายเลยพี่ๆค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตร SRT Family Card ค่ะพี่คะฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานกันเลยทีเดียว บอกได้เลยว่าไม่ซื้อไม่ได้แล้วค่ะพี่ๆคะฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานไม่พอเรายังมีในส่วนของบัตร Smart Sure ให้ด้วยค่ะพี่ เรายังมีตัวบัตร Smart Sure ให้ด้วยค่ะพี่ๆคะบอกได้เลยว่า บริการรถยกรถสไลด์ฟรีค่ะพี่ๆคะ2 ปีกันเลยทีเดียว ใครที่แบบขับไปแล้วอุ้ยน้ำมันหมดค่ะพี่ๆคะบอกได้เลยว่าสามารถที่จะแบบโทรกริ้งเดียวก็คือแบบมีบริการจัดส่งให้คุณถึงที่กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆคะเอาละค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่เนาะ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับเจ้า Toyota Revo Smart Cab ค่ะพี่ๆคะคันนี้ได้เป็นตัว Prerunner ด้วย บอกได้เลยว่าสวยคุ้มมากๆค่ะพี่คะกับปี 2022 ไมล์แค่ 47,000 ราคาแค่ 509,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆคะบอกเลยโคตรคุ้มค่ะพี่ ใครที่สนใจใครที่สงสัยตรงไหนสามารถสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าสามารถทักมาขอในส่วนของตัวแบบเอกสารต่างๆก่อนได้เนาะพี่คะสามารถสอบถามเอกสารต่างๆก่อนได้ค่ะพี่คะยังไม่ซื้อไม่เป็นไรเนาะสามารถปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้เนาะพี่ๆจ๋าเอาละค่ะพี่ๆคะสำหรับวันนี้นะคะน้องครีมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะพี่ๆคะแต่ก่อนจะลาไปเดี๋ยวเราพาไปให้ดูตัวรถด้านนอกกันนิดนึงเนาะพี่ๆจ๋าก่อนจะจากลากันไปสำหรับวันนี้ค่ะพี่ๆค่ะน้องครีมให้พี่ๆดูด้านนอกตัวรถกันก่อนเลยดีกว่า บอกได้เลยว่าสวยมากๆค่ะพี่ๆค่ะ นี่ ใครที่กำลังตามหาใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะพี่ๆค่ะบอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะพี่นี่ย้ำอีกครั้งค่ะพี่ๆคะกับเจ้า Toyota Revo Smart Cab ปี 2022 ไมล์ 47,000 ราคาแค่ 509,000